อันว่าเรื่องแห่งภิกษุมีร้อยห้าเป็นประมาณอันข้าพเจ้าจะกล่าว อันว่าพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภซึ่งภิกษุทั้งหลายมีร้อยห้าเป็นประมาณ ตรัสแล้วซึ่งพระธรรมเทศนานี้ว่า สัพพัทธเวสปุริสาวชันติดังนี้เป็นต้น อันว่าเทศนาตั้งขึ้นพร้อมแล้วในเมืองชื่อว่าเวรัญชา ดังจะกล่าวโดยพิสดาร ในการ ครั้งปฐมโพธิการ อันว่าพระผู้มีพระภาคเสด็จไปแล้ว สู่เมืองชื่อว่าเวรัญชาผู้อันพราหมณ์ชื่อว่าเวรัญชะทูลนิมนต์แล้วเพื่ออันเข้าจำซึ่งพรรษากับด้วยร้อยแห่งภิกษุทั้งหลายห้า อันว่าพราหมณ์ชื่อว่าเวรัญชะผู้อันเครื่องหมุนไปทั่วแห่งมารให้หมุนไปทั่วแล้ว ไม่ยังสติปรารภซึ่งพระศาสดาให้เกิดขึ้นแล้วในวันหนึ่ง แม้อันว่าเมืองชื่อว่าเวรัญชาเป็นเมืองมีภิกษาอันบุคคลหาได้โดยยากได้เป็นแล้ว อันว่าภิกษุทั้งหลายเที่ยวไปแล้วเพื่อบิณฑะตลอดเมืองชื่อว่าเวรัญชา ทั้งเป็นไปกับด้วยภายในทั้งมีในภายนอก เมื่อไม่ได้ซึ่งบิณฑบาตลำบากแล้วอันว่าพ่อค้าม้าทั้งหลายตั้งไว้แล้วซึ่งภิกษามีข้าวแดง แล่งหนึ่งหนึ่งเป็นประมาณ เพื่อภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น อันว่าพระเถระชื่อว่ามหาโมคคัลลานะเห็นแล้วซึ่งภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นผู้ลำบากอยู่ เป็นผู้ใคร่เพื่อให้ฉันซึ่งโอชะแห่งแห่งแผ่นดินด้วย เป็นผู้ใคร่เพื่ออันให้เข้าไปสู่ทวีปชื่อว่าอุตรกุรุ เพื่อบิณฑบาตด้วยได้เป็นแล้ว อันว่าพระศาสดาตรัสห้ามแล้วซึ่งพระเถระชื่อว่ามหาโมคคัลลานะนั้น อันว่าความสะดุ้งรอบปรารภซึ่งบิณฑบาตไม่ได้มีแล้วแก่ภิกษุทั้งหลายแม้ในวันหนึ่ง อันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นเว้นซึ่งความประพฤติด้วยอำนาจแห่งความอยากเที่ยวอยู่แล้ว อันว่าพระศาสดาประทับอยู่แล้วในเมืองชื่อว่าเวรัญชานั้นตลอดประชุมแห่งเดือนสาม